อ่ะ เก็บมาแล้ว ป้าไปซื้อขนมเร็ว ซื้อขนมร้านยายใจเร็ว ซื้อขนมร้านยายใจ ไปซื้อขนมร้านยายใจก่อน ไปซื้อขนมเร็ว ไหนไปซื้อขนมร้านยาย ไปซื้อขนมร้านยายใจ เออ มานี่ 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 ของเขาของเขาแล้ว ไปซื้อขนมกัน ไปซื้อขนมเลย ซื้อขนมกัน ไหนขนม ไปซื้อขนมปะ ไหนบ้านยายอยู่ไหน ไปซื้อขนม วาย